อุ้ยโดนแล้วนู่น แม่ดูเว้ย นี่ครับโอ้ยชะ นี่โอ้ยตะเพียน อุ้ยโดน อุ้ย ถึงแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนมากู้อวนนะครับ ช่วงน้ำหลากแบบนี้ทุ่งนาหนองดุกที่เราเคยมาวางกันทุกปีทุกปี ท่วมเป็น เขาเรียกอะไรเป็นหนองน้ำหมดแล้วครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่าคลิปนี้โดนไม่โดนครับกับการ วางอวนเนาะเดี๋ยวไปเริ่มกู้อวนด้วยกันครับผม อุ้ยโดนแล้วนู่น นี่ อู้สองตัวตรงนู้น โอ้โห ปลาตะเพียนนี่ นี่ครับ ตะเพียน ตรงนี้เขาเรียกทุ่งหนองดุกนะ ถัดมาตรงนี้มีตวง แม่ดูเว้ย นี่ครับโอ้ยชะ แม่ สายสวยเลย ปลาตะเพียนครับอือหือ ปาล์มปลูกใหม่ๆน้ำท่วมเฉยแล้วนะพี่โลนะ
ครับ
<laughs> น้ำท่วมก็มีปลาเนาะนี่ทุ่งนี้ก็เรียกทุ่งหนองดุกนะพี่โลนะ
ใช่ครับ
อ่า ปีก่อนที่เรามาวางได้ปลาดุกนากันไป หลายตัวเนาะ
ครับ
ช่วงน้ำท่วมแบบนี้ครับ มามาหมานกันแล้วครับ อ่า อวนของเราเนี่ยอวนเจ็ดเซนนะครับ ขนาดตาเจ็ดเซน นู่น เอา ว้า <laughs> ดิ้นดีเกินครับ อุ้ยนี่ แม่ไซส์พอๆกันเลยครับ อุ้ยโดน อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่เบ้อเลย ไอ้ดุกครับนี่ ฉายาเขาเรียกทุ่งหนองดุกเนาะโอ้โห กำไม่รอบอะครับ เดี๋ยวรอถุงวนแป๊บ เดี๋ยว ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวล็อกไม่อยู่ครับเดี๋ยวจะเอามันไม่อยู่ เอานี่ โอ้ดุกใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว ถุงก่อน แข็ง แข็ง ตรงนู้นเหมือนจะมีนะ ปุ๊บโอ้ย น้ำแค่เอว นี่นี่นี่ติดอีก นี่ครับ นี่โอ้ยตะเพียน ตัวนี้ปลาตะกับเนาะ เฮ้ย ลึกมันเป็นร่อง นั่นนะแค่เอวเลย ดูตะกับครับขนาดตะกับเป็นตัวฝ่ามืออ่ะ อืม อวนใหม่ด้วยเนาะ <laughs> จะดึงขาดก็กระไรอยู่จะ ค่อยๆแกะ มาดู นี่อ่ะดูตะกับปุ๊บทุกคนโอ้โห นี่ ใสสวยๆครับพี่น้องฝนตกอีกแล้ว เอา เดี๋ยวต้อง อ่ะสักตวงหยุดถ่ายสักพักก่อนครับเก็บกล้องก่อน <laughs> เรากำลังจะไปต่ออีกหมายครับ แม่ระหว่างเดินกลับครับ โดนอีกหนึ่งนี่ โอ้โห ตัวนี้ตะเพียนนะ จัดอีกสักตัวครับตะเพียน ก่อนจะย้ายไปดูที่หมายหนองหมอกัน พูดถึงทุ่งหนองหมอก็หมอก็มาเลยใช่ไหม
มาแล้วปลาหมอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทุ่งหนองอะไร
หนองปลาดุกครับ
อ่านี่ทุ่งหนองหมอครับ <laughs> อ่ามาได้หมอเพิ่มครับ ดูดูดูที่ตรงนี้ สามตัวซ้อนๆครับอือหือ ครับ เกือบเกือบ นี่ หนึ่งตัวครับสวยๆปลาหมอ เมื่อกี้เห็นตัวนี้โอ้ย ดูความใหญ่ครับ โอ้โห เหลืองอ๋อยเลย นี่ โอ้โห โอ้ยตรงนี้อีก หนึ่ง สองสามสองสามสี่ครับโอ้โห ตัวนี้เป็นปลาซ่า เนี่ย นี่เป็นปลาหมออืม ปลดอยู่ตรงนู้นอีกสองตัวครับนี่มีตรงนี้อีก นี่ มา ตรงนี้เป็นปลาหมอไทยครับตัวบนข้างล่างเป็นปลาตะกับนะมันจะคล้ายๆกันครับแต่ปลาหมอจะอ้วน ปลาตะกับจะแบนๆเนี่ยนะ แต่สีคล้ายกันเลย ดูที่จุดนี้ครับ เหมือนจะสองตัวงามๆเนี่ย ปลาหมอนาธรรมชาติทุกคนโอ้ย แม่เด็ดเหลือเกินครับ น้องหมอกับน้องดุกเจอกันแล้วครับเอา ติดอีกแล้วครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวอีกจุดนี้ ปิดท้ายด้วยปลาซ่าครับนี่ มาดูปลาทั้งหมดกันนะครับ นี่ว่า ดูปลาดุกตะเพียน ปลากระสูบปลาหมอไทยครับ ปลาซ่าแม่ ได้กันไม่น้อยทุกคนเนี่ย ตะเพียนก็ไซส์อย่างเงี้ยครับอือแต่ว่า ปลาหมอไทยนี่ทุกคนดูอือ วางอวนสองหมายนะครับหมายหนองดุกกับหมายหนองหมอเนี่ย ตัวนี้เป็นตะกับ ว้าว กับใหญ่จริงๆครับ แล้วก็ได้ปลาดุกใหญ่มาตัวนึงเนี่ย อ่ะ ก็ คลิปนี้จบแล้วนะครับผมเดี๋ยวช่างเดชจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไป ทำเมนูเนาะเดี๋ยวจะทำเมนูอะไรเนี่ย จะตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้นำเสนอเมนูอะไรครับพ่อครัว
ปลาตะเพียนลาบครับผม
ปลาตะเพียนที่เราไปกู้อวนกันมาได้มาตัวสวยๆช่างแอลเอามาลาบเนาะ
ครับ
อ่ะวันนี้เจอลาบปลาตะเพียนครับนี่
ทอดไว้คอยแล้ว
สับสับก่อนแล้วก็ทอดกรอบใช่ไหม
ครับ
อ่า ตอนนี้ก็กำลังเจียวตะไคร้อยู่นะครับ
ครับผม
ปลาตะเพียนสับแล้วก็ทอดกรอบครับเครื่อง ทั้งหมดมีตะไคร้ตะไคร้เจียวเนาะ
ครับ
ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมครับหอมแดงน้ำมะนาว ฝั่งนี้พริกป่นข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาใช่ไหม
ครับ
อ่ะมาเริ่มยำเอ้ยมาเริ่มลาบกันครับ นำเครื่องใส่ลงหม้อครับ อืม โอ้ยน้ำลายแตกได้กลิ่นน้ำมะนาวนี่ ลาบแบบนี้เนี่ยจะสับและลาบแบบ เอาไป ลวกน้ำสุกๆก็ได้เนาะแต่ทอดแบบนี้ก็อร่อยอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับอ่า
ครับ
พูดไปน้ำลายไหลไป น้ำมะนาวแล้วก็
ปลาครับ
น้ำปลาเนาะ อืม อ่ะ สุดท้ายเนี่ย จะใส่ ตะไคร้เจียวทีหลังเนาะเพราะว่าตักให้
ครับ
เด็กน้อยด้วย เด็กน้อยไม่กินก็เลยต้องมาใส่หลังสุดใช่ไหมอ่า
ครับ
เมนูนี้นี่ลูกชายช่างแอลเขาก็ชอบมากนะ เจ้ามอคค่าครับ ลาบปลาเนี่ย โอ้ นี่ ตักเสิร์ฟครับ โอ้ น่ากิน น่ากิน ดูครับ รูปร่างหน้าตา เสร็จเรียบร้อยครับผม ลาบปลาตะเพียนทอด เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ มาลองครับ อืม โอ้ย น้ำลายแตก
หอม
หอมข้าวคั่ว
อืม
อือหือ สุดยอด อ่ะเดี๋ยวผักหน่อย อืม ลาบปลาตะเพียนช่างแอลนี่ กี่ทีก็เด็ดครับ อืม อืมครับ อืม อืม
อืม
อืม ปลาตะเพียนเนี่ย ที่เราต้องสับก่อน เพราะว่ามันเป็นปลากั้งเยอะ
เยอะ
สับให้ละเอียดให้กั้งขาดครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบลาบแบบ <coughs> สุกๆก็คือสับแล้วไปลวกน้ำเนาะแต่ถ้าใครชอบทอดเนี่ยก็แบบนี้เลยครับผมนี่
ครับ
ช่วงนี้ ครัวช่างแอลก็จะออกบ่อยหน่อยเพราะว่าคุณยาย อ่าหลังไม่ดีครับ ก็เลยให้คุณยายหยุดทำคลิปไป ก็ เอฟ ซี คุณยายก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีช็อตพาคุณยายไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เดี๋ยวก็จะถ่ายคุณยายให้รับชมกันนะครับ แต่ว่าเมนูกับข้าวเนี่ย สงสารยายและยายยืนนานๆแล้วหลังไม่ดีครับผม ตอนนี้ก็ชมครัวช่างแอลไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ครับ
<laughs> โอเค ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่างแอลด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย